พี่เลี้ยงบอกลาเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานที่งานกุ้งอิสานนำมาสู่ชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆได้เยอะๆรอรออยู่ไว้พอนะจะซื้อเราเก็บ เร็วๆส่งสัญญาณหน่อยเด้อ มาเลยมา ขอที่งานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป การเดินทางเงียบ เบิกการว่างหางมันนี่รอ ได้สูง เอาทางมา หัวไฟยังบอกเปิดเลย ว้าย รอหัวไฟอย่างเดียวนะครับ พอดีก็บินไปสูงมาแล้ว ควันยังออกมาทางเบื้องตลอดนะครับหัวไฟมันได้เปิดได้คงเด้อ แต่หางว่างแล้ว ตรงๆพี่น้อง หัวไฟบอแยบเลย อ่ะเยี่ยมแล้วน้อย ร้อยกับสามสิบ หาง เริ่มต้นนะครับเบิ่งกันไป พี่น้องว่าต้องเบิ่งไกลตรงๆสำหรับทีมงานกุ้งอิสานนะครับใส่หัวมันจะโยกตัววนเบาๆ มากหน่อยสักไหนติดตาม อีสาน กลางป่าเขาแจ้งนะครับ เอาเลย หัวด้านขวาด้านซ้าย กำลังจะหลุดลงมาช่องสีดำนะครับ ดำแหลมๆนะพี่น้องเด้อ อันแล้วลงมาเป็นฝากขาวนวลนะครับ ฝากขาวนวลใส่หัวเป็นตะโยกตัววน เวลาในตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบผ่านไป โอ้โหเนาะ โอ้โหเนาะ สองร้อยสิบผ่านไป อาเบียดจะเก็บด้านขวามือของฝากปัดดำๆห่างขึ้นว่าโดยประมาณนั่นคือตำแหน่งหางของกุ้งอิสานนะครับ เบาดีเบาดี แน่นอน เย็นเจไก่ห้องมาเลยใส่ ร้อยสามสิบผ่านไป ก็ถือว่ายอดเยี่ยมในการวางหางสำหรับทีมงานกุ้งอิสาน เบิ่งกันไปน้ำลุ้นกันไปน้ำนะครับ สองร้อยห้าสิบผ่านไป ฝานวลดำๆสลับนะครับนั่นคือตำแหน่งหาง ของกุ้งอิสาน เดี๋ยวบางควันเก่านะพี่น้องดำๆนะครับ เหนือขึ้นไปประมาณสองว่า ความสนใจรับนะครับ เวลาในตอนนี้ กุ้งอิสานสามร้อยพันบาท ฝาดำนะครับ เลขแปดสิบสบายมากนะครับ สบายมาก แปดสิบพันบาท นี่พี่น้องมีช่องนะครับ แต่ปลายไม่ จังหวะสุดท้าย เวลาสามร้อยเก้าสิบห้า